อ๋อ พอลงจากแท็กซี่ได้ก็กระโดดลงน้ำเลย แล้วก็กดตัวเองลงน้ำ
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วก็รปภเขามาช่วยค่ะ ขณะนั้นมีลูกด้วยนะคะ
อืม ตั้งท้องอยู่
อืม
ตั้งครรภ์
โอ้
กี่เดือน
สี่สี่สี่ห้าเดือน หนูต้องกู้หนี้ยืมสิน
อืม
ค่ะ
กู้มาเพื่อ
ค่ะ สินเชื่อ บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด รีไฟแนนซ์รถยนต์ ก็ถ้าตอนเนี้ยเบ็ดเสร็จหรือหรือทั้งรวมทั้งทั้งนอกระบบก็ยังมีนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ญาติพี่น้องก็มี ถ้านั่นก็ประมาณสี่ล้านค่ะ
สี่ล้าน
ใช่ค่ะ หนูดู TikTok ค่ะ
อืม
ค่ะ เขาติดต่อกลับมาใช่ค่ะ ก็มีนัดกันค่ะ ไปเจอที่
ค่ะ
อืม
บริษัท
ไปอบรมกี่ครั้งคะ
อู้หลายครั้งมากค่ะ
อืม
ค่ะ ทั้งมี เอ่อ ถ้าไปที่บริษัทอาจจะไม่เสียตังค์แต่เขาก็จะมีการจัดแคมป์อ่ะ จัดเรื่อยๆ เดือนหนึ่งประมาณถ้าขั้นต่ำก็ครั้งหนึ่งค่ะ
อืม
อืม
แล้วแคมป์ที่จัดเนี่ยด้วยก็คือจะเสียเสียเงินด้วยนะคะ เอ่อพันห้า
อืม
ค่ะ ค่ะ จัดตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เออหลายครั้งค่ะ ถ้าเบ็ดเสร็จรวมก็ประมาณสี่แสนค่ะ
สี่แสนบรรยากาศในแคมป์ในในคลาสแต่ละมันมันสอนมันคุยเรื่องอะไรกันนะครับ
ก็มีหลายอย่างเลยค่ะใช่อาทิเช่นแบบว่าการการถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
การสร้างโปรไฟล์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างเลย
อืม
เออผลิตภัณฑ์ค่ะโกโก้อะค่ะ ถ้าเขาคือถ้าเขาขายโกโก้ได้
เออ
เขาก็จะแบ่งผลประโยชน์ให้เราไปถึงตลอดจนถ้าเราไม่อยู่เราก็เป็นลูกของเรา
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าซื้อหุ้นอาจจะแนวแนวนั้นใช่ไหมหุ้นส่วนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่
เออแล้วได้ได้กลับมาบ้างไหมฮะในช่วง
ค่ะ ได้ เอ่อตอนนี้สามสองปี ปีแรกได้นิดเดียว ปีที่สองเขาบอกว่าขายแล้ว ขายแล้วไม่ได้เป้าหมายอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
ไม่ได้เลย
นิด นิดเดียวนี่พอจะระบุได้ไหมเป็นหลักพันหลักหมื่น
หลักพันค่ะ น่าจะประมาณแค่ถ้าหนูไม่พันสองพันสามพันสี่พันอยู่ประมาณนี้ค่ะ
อืม
เออรอบเดียวด้วย
อ๋อเราได้กลับมาเท่านั้น
ใช่ค่ะ ปีปีละครั้งค่ะ ปีหนึ่งจะ
อ๋อเหมือนเงินปันผล
ปันผล อ่าค่ะก็คือหนูเอาของขอของมา
อ่า
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่ต้องสต็อกของก็ได้เก็บของไว้ที่โรงงานเขา
ค่ะ
แล้วก็ของออกมาแล้วหนูก็ขายได้
อืม
แต่ว่าขายในราคาที่ต่ำกว่ามาก
อ่า
ขอนี้ขอย้ำว่ามาก
อืม อืม
ค่ะ แต่ก็เพื่อที่ว่าเราไม่มีอ่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
เห็นว่าต้องไป
มีดีกว่าได้นิดหน่อยดีกว่าไม่ได้เลย
อืมเห็นแล้วต้องไปขายในตลาดด้วยนะ
เออตลาดมืดค่ะ
ในตลาดมืด
เป็นการโทรโทรคุยกันค่ะ เรียกทางฝ่ายเขาว่าแบบ ไม่ไม่เปิดเผยไม่ไม่คุยกันโจ่งแจ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขายสินค้านะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเพื่อที่จะถ่ายของออกให้หมดถูกไหม
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเก็บไว้ก็เดี๋ยวก็ใกล้จะหมดอายุค่ะแล้วก็หนูทำทุกทางแล้วนะคะหนูไปขายตามตลาดก็ไม่ได้สั่งทั้งโปสเตอร์อีกหมดอีกเป็นเกือบหมื่นนะคะโต๊ะวางทุกอย่างอะค่ะโบชัวทำหมดค่ะค่ะของเขาเขามีเขามีให้เขาเขามีให้เราซื้อเราก็ไปซื้อเองนั่นแหละ ที่โดนกลับมา ญาติญาตินะเขาก็บอกว่าเราเราโง่ เป็นอะไรที่เรา นั่น
ดาว
ดาวมากใช่
คือของแม่ข่ายเนี่ยในในกลุ่มที่อ้อก็มี ซึ่งก็จะโดนเหมือนกันหมดแหละที่คุณตาลพูดมามันเป็นระบบแบบ เหมือนกันหมดเลยขั้นตอนการทำเหมือนเหมือนกันหมดเลยแต่บางคนเนี่ยคือเขาลงทุนไปแล้วนะแต่เขารู้สึกว่าไม่ไหวกับการที่ต้องไปหลอกคนอื่นต่ออันนี้คือคำพูดของเขานะเพราะมันเหมือนการเป็นมโน marketing อะที่มันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่มโนว่าตัวเองได้ตัวเองมี ซึ่งการ train แต่ละคนก็จะมีเหมือนข้อความว่าเอ้ยเนี่ยฉันทำสำเร็จนะฉันก็ได้จากที่นี่นะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ก็ได้มาจากตรงนี้ว่าเอ้ยมันมันสำเร็จจริงๆนะแต่พอเขาเข้าไปแล้วก็เหมือนคุณตาลพูดว่า ละอายละอายใจอยู่ที่ทำแบบนั้นแต่ก็ต้องทำเพราะลงทุนไปแล้วแต่บางคนเนี่ยคือไม่ไหวก็คือไม่อยากหลอกคนต่อก็เลยต้องถอยเขาก็เลยยอมเสียไปแต่บางคนคือเสียดายเงินก็ต้องดันทุรังแล้วก็เสียเงินเพิ่ม อันนี้มันเป็นแบบ คือคือธุรกิจเครือข่ายแบบนี้พี่อ้อว่ามันมีมานานแล้วแหละเพียงแต่ว่าตามยุคตามสมัยเนาะจะแบบไปอุดรอยรั่วตรงนี้ข้อกฎหมายตรงนี้แล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีการปรับเปลี่ยนคำพูดปรับเปลี่ยนแรงจูงใจ ซึ่งตัวเราเองก็เคยเข้าไปในเครือข่ายนี้ประมาณยี่สิบปีที่แล้วมันคล้ายกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าทุกวันนี้มันจะมีคำสวยหรูมันจะมีออนไลน์เข้ามาช่วยมันเลยทำให้คนเนี่ยอย่างพี่สมมติว่างานพี่ก็ถ่ายฟีดนะช่วงโควิดถ่ายฟีดเฮ้ยทางนี้ว่าเรามีเงินเท่านี้เราอยากเพิ่มรายได้มันได้จริงหรอแต่พอเข้าไปจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง เราก็จบแต่ว่าบางเคสเนี่ยคือเขาสูญเสียมากจนถึงขั้นอย่างน้องนกเนี่ยก็คือฆ่าตัวตาย ซึ่งพี่คิดว่ามันยังมีแบบนี้อีกเยอะเพียงแต่ว่าเขายังไม่กล้าที่จะออกมาหรือบางคนที่ยังสภาพจิตใจยังไม่แข็งแรงที่จะออกมาพูดเรื่องนี้แต่น้องเขาเนี่ยคือเขาก็กล้าๆกลัวๆนะระหว่างที่เขามามาในกลุ่มเราเขาก็พยายามแบบจะเดินมาหาเราแล้วอยากจะบอกว่าเขาอ่ะ เข้าข่ายไหม เข้าข่ายเรื่องอะไรหนูเป็นคนหนึ่งที่ฆ่าตัวตายแล้วก็อ้าวตกใจอ่ะเขาก็พยายามเล่าแล้วก็เริ่มเริ่มแบบ ร้องไห้แล้วก็พยายามแบบจะสับสนหน่อยซึ่งมันเกิดผลกระทบจากการที่เขาต้องรักษาตัวทุกวันนี้ต้องทานยาตลอด มันมันแย่มันแย่มากพี่คิดว่าเขาน่าจะรู้แต่อันนี้ก็ก็ก็อยากให้หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะประชาชนบางทีเนี่ยที่เขาไปสอบปากคำเนี่ยบางทีเขาก็จะพูดตามภาษาชาวบ้านเขาไม่รู้ว่าภาษาไหนที่มันเข้า ข้อกฎหมายบางทีตำรวจก็ต้องแนะนำเขาว่า เฮ้ยภาษาเนี้ยมันเข้านะแต่คุณอาจจะพูดเป็นภาษาชาวบ้านมันอาจจะไม่เข้าทั้งที่ความหมายไม่เหมือนกันฉันเองต้องฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะว่าให้แนะนำผู้เสียหายทุกคนเลยที่เข้าไปวันเนี้ยว่าควรที่เรื่องราวคุณเป็นอย่างนี้จะต้องเป็นยังไงถึงจะเข้าข้อกฎหมาย คำพูดมันนิดเดียวความหมายมันเหมือนกันแค่นั้นแหละ